เงินบาทแข็งโป๊ก แต่ในเวลาเดียวกันกลับมีเสียงเตือนดัง ๆ ว่าอาเซียนกำลังจะพัง สองเรื่องที่ดูเหมือนจะสวนทางกันสุดขั้วนี้มันเกี่ยวข้องกันยังไง หรือว่าทั้งหมดเป็นแค่ฉากหน้าของเกมการเงินระดับโลกที่ใหญ่กว่าที่เราคิด วันนี้เราจะมาปอกเปลือกความจริงให้เข้าใจแบบหมดจดเลยครับ เราจะมาคุยเรื่องที่หลายคนอาจจะกำลังสงสัยกันอยู่ว่า เอ๊ะเงินบาทมันแข็งขึ้นเรื่อยๆ จนน่าตกใจ ทั้งๆที่รอบตัวเรามีแต่ข่าวเศรษฐกิจที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เลย แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมนักลงทุนทั่วโลกถึงพากันแห่มาถือเงินบาท แห่มาซื้อหุ้นไทย หรือว่าจริงๆ แล้วอาเซียนกำลังจะพังอย่างที่บางคนว่ากันหรอ หรือว่ามันมีอะไรบางอย่างที่เรายังไม่รู้กันแน่ วันนี้ผมจะมาสรุปให้ฟังแบบสั้นๆ แต่ได้ใจความ ให้คุณเข้าใจทุกมุมมอง และฉลาดขึ้นในพริบตาเลยครับ มาเริ่มกันที่ตัวเอกของเราในวันนี้กันก่อนเลยนะครับ นั่นก็คือเงินบาทของเรานั่นเอง หลายคนพอเห็นว่าเงินบาทแข็งขึ้นก็คงจะดีใจกันใช่ไหมครับ ไปเที่ยวต่างประเทศก็แลกเงินได้เยอะขึ้น ซื้อของจากเมืองนอกก็ถูกลง แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ความแข็งค่าที่เห็นกันอยู่นี้ เบื้องหลังมันมีความซับซ้อนซ่อนอยู่มากกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะ หลายคนอาจจะถามว่าแล้วทำไมเงินบาทถึงแข็งเอาแข็งเอาล่ะ เราเก่งขึ้นหรอ คำตอบก็คืออาจจะไม่ใช่ทั้งหมดครับ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าเงินบาทของเราเนี่ยมันแข็งค่าขึ้นนิดหน่อยเมื่อเทียบกับเงินดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็แข็งกว่าสกุลเงินของประเทศเพื่อนบ้านเราอยู่พอสมควรเลยนะครับ แต่สาเหตุหลักจริง ๆ ที่ทำให้เงินบาทแข็งโป๊กขนาดนี้เนี่ยมันมาจากปัจจัยข้างนอกประเทศเราล้วนๆเลยครับ ปัจจัยแรกเลยก็คือทองคำครับ คุณลองนึกภาพตามนะครับ พอราคาทองคำในตลาดโลกมันพุ่งสูงขึ้นปรี๊ดตั้งแต่ต้นปีมานี่ขึ้นไปแล้วกว่า ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว คนที่มีเงินอยู่ทั่วโลกเขาก็รีบเอาเงินไปซื้อทองเก็บไว้ใช่ไหมครับ แล้วพอดีว่าประเทศไทยเราเนี่ยมีความเชื่อมโยงกับทองคำอย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ มันเลยทำให้เงินบาทของเราถูกมองเหมือนเป็นสกุลเงินพวกเดียวกับทองคำไปโดยปริยายนั่นเอง ปัจจัยที่ สอง ที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ พี่ใหญ่อย่างเงินดอลลาร์สหรัฐเขากำลังอ่อนแรงลงครับ ตั้งแต่ต้นปีมานี้อ่อนค่าไปแล้วถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว พอเงินดอลลาร์มันดูไม่น่าสนใจเหมือนเดิมแล้วเนี่ย เงินทุนมหาศาลจากทั่วโลกมันก็ต้องหาที่ไปใหม่ใช่ไหมครับ และที่ไหนล่ะที่น่าสนใจ คำตอบก็คือ ตลาดหุ้น ตลาดพันธบัตรในเอเชีย ซึ่งแน่นอนว่าประเทศไทยของเราก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายนั้นด้วยนั่นเองครับ และนี่ก็คือความจริงที่อาจจะเจ็บปวดนิดหน่อยนะครับ การที่เงินบาทแข็งค่าขึ้นมาเนี่ยมันเป็นความแข็งแกร่งที่มันผิดปกติ และมันไม่สอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจที่แท้จริงของบ้านเราเลยแม้แต่น้อย พูดให้เข้าใจง่าย ๆ ก็คือมันเหมือนเราใส่สูทผูกไทดูดีมากเลยครับ แต่จริง ๆ แล้วข้างในร่างกายเรากำลังป่วยอยู่นั่นเอง ถ้าเราไปเทียบกับประเทศอย่างญี่ปุ่นหรือเกาหลีใต้เนี่ย เราจะเห็นภาพชัดขึ้นเลยครับว่าประเทศไทยเราไม่ควรจะแข็งค่าได้เท่ากับพวกเขาเลยนะ เพราะว่าเรามีเงินดอลลาร์สำรองน้อยกว่าเขาเยอะมาก แถมเงินทุนที่ไหลเข้ามาในบ้านเราตอนนี้มันก็ไม่ได้มีแนวโน้มที่ชัดเจนอะไรเลยนะครับ ไม่ได้เข้ามาเพราะว่าพื้นฐานเศรษฐกิจเราแข็งแกร่งปึกปัก หรือว่าการส่งออกของเราเติบโตแบบก้าวกระโดดเลย ตรงกันข้ามเลยครับ ตัวเลขการเติบโตทางเศรษฐกิจ หรือ GDP ของไทยในปี สองห้าหกสอง ถูกสถาบันต่างๆ ปรับลดการคาดการณ์ลงมาเหลือเพียงแค่ประมาณ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ซึ่งสาเหตุก็มาจากความไม่แน่นอนทางการเทรด แล้วก็การส่งออกที่ยังดูอ่อนแออยู่เลยครับ เห็นไหมครับว่าเงินบาทแข็งไม่ได้แปลว่าเศรษฐกิจเราดีขึ้นเสมอไป มันเหมือนเราแต่งตัวสวยแต่ข้างในยังป่วยอยู่นะครับ เรื่องนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะว่ามันจะเชื่อมโยงไปถึงคำถามต่อไปว่า แล้วทำไมนักลงทุนถึงยังเข้ามาล่ะ แล้วอาเซียนจะพังจริงๆหรือเปล่า ซึ่งผมจะเล่าให้ฟังในส่วนต่อไปนี่แหละครับ เอาล่ะครับ พอเราเข้าใจเรื่องเงินบาทกันแล้ว มาถึงอีกหนึ่งประเด็นร้อนที่หลายคนกังวลใจมากๆก็คือ อาเซียนกำลังจะพัง จริงหรือเปล่า คำนี้ได้ยินแล้วมันน่ากลัวนะครับ เหมือนทุกอย่างกำลังจะล่มสลายไปต่อหน้าต่อตา แต่ผมบอกตรงนี้เลยนะครับว่าคำนี้มันอาจจะเกินจริงไปมากเลยครับ เวลาเราเสพข่าวเนี่ย เราต้องดูให้ลึกกว่าแค่พาดหัวข่าวนะครับ ถ้าเราไปดูข้อมูลจริงๆจากสถาบันการเงินระดับโลก ไม่ว่าจะเป็น เอ ดี บี World Bank หรือ เอ เอ็ม อาร์ โอ เราจะเห็นว่าพวกเขาใช้คำว่าปรับลดการคาดการณ์การเติบโตของภูมิภาคอาเซียนลงมาครับ ซึ่งคำว่าปรับลดกับคำว่าล่มสลาย มันเป็นคนละเรื่องกันเลยนะ คือเศรษฐกิจมันอาจจะไม่ได้โตเร็วเหมือนช่วงก่อนหน้านี้ แต่มันก็ยังเติบโตอยู่นะครับ ตัวเลขยังเป็นบวกอยู่แค่ชะลอตัวลงมาเท่านั้นเอง อย่างของไทยเราเองก็ถูกคาดการณ์ว่าจะโตได้แค่ประมาณ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ถือว่าต่ำที่สุดในภูมิภาคเลยนะครับ แต่มันก็ยังไม่ใช่การติดลบหรือว่าพังทลายลงมานะ แล้วคำถามต่อมาก็คืออะไรคือความเสี่ยงที่แท้จริงที่ทำให้เศรษฐกิจเราชะลอตัวลง สาเหตุหลักจริงๆเลยก็มาจากเรื่องภาษีของสหรัฐอเมริกา แล้วก็ความไม่แน่นอนของสงครามการค้าทั่วโลกนั่นเอง ปัจจัยพวกนี้มันส่งผลกระทบโดยตรงกับประเทศที่พึ่งพาการส่งออกเป็นหลักอย่างบ้านเราเต็มๆเลยครับ แต่ในความน่ากังวลนี้เนี่ยมันก็มีแง่มุมดีๆซ่อนอยู่นะครับ เพราะว่าตลาดการเงินในภูมิภาคอาเซียนของเรายังแสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นที่น่าทึ่งเลยครับ แถมแรงกดดันจากภายนอกพวกนี้เนี่ยมันยังกลายเป็นตัวเร่งให้ประเทศในกลุ่มอาเซียนหันหน้าเข้าหากันมากขึ้น เกิดการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจในภูมิภาคที่แข็งแกร่งขึ้นไปอีกด้วยซ้ำครับ เพราะฉะนั้นคำว่าอาเซียนกำลังจะพัง เป็นแค่หัวข้อข่าวที่สร้างความตื่นเต้นครับ ความจริงคือเราแค่ชะลอตัว แต่เรากำลังปรับตัวและแข็งแกร่งขึ้นจากภายในภูมิภาคต่างหากครับ เอาละสิครับ พอมาถึงตรงนี้หลายคนก็คงจะเกาหัวแกรกๆเลยใช่ไหมครับว่า อ้าว ในเมื่อเศรษฐกิจเราก็ไม่ได้ดีเลิศประเสริฐศรีขนาดนั้น แล้วทำไมนักลงทุนต่างชาติถึงได้แห่กลับมาซื้อหุ้นไทยกันเป็นว่าเล่นล่ะ นี่แหละครับ คือกลยุทธ์ลับที่คุณต้องรู้ให้เท่าทันพวกเขา ถ้าเราไปดูข้อมูลกันจริง ๆ จังๆ เนี่ย จะเห็นเลยนะครับว่านักลงทุนต่างชาติ เขาเริ่มกลับมาซื้อหุ้นไทยแบบมีนัยสำคัญเลยในเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ซื้อไปกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทเลยนะครับคำถามคือทำไม เหตุผลที่แท้จริงมันเรียบง่ายกว่าที่เราคิดครับ มันมีอยู่ สอง ข้อหลักๆ เลย ข้อแรกก็คือเรื่องเดิมเลยครับ เงินดอลลาร์มันอ่อนค่า พอเงินดอลลาร์มันไม่น่าสนใจ นักลงทุนที่ฉลาดเขาก็ต้องมองหาที่พักเงินที่อื่นที่ให้ผลตอบแทนที่ดีกว่า ซึ่งเอเชียก็เป็นเป้าหมายหลักเลยครับ และแน่นอนว่าไทยเราก็เป็นหนึ่งในนั้น ส่วนเหตุผลข้อที่ สอง อันนี้สำคัญมากเลยครับ ก็คือหุ้นไทยในสายตาของนักลงทุนต่างชาติเนี่ยมันถูกมาก ถูกมองว่ามีราคาต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริง เมื่อเทียบกับประเทศอื่น ๆ ในภูมิภาค พูดให้เข้าใจง่าย ๆ ก็เหมือนเราไปเดินห้างแล้วเจอของแบรนด์เนมลดกระหน่ำอยู่ร้านเดียวนั่นแหละครับ ใครละจะไม่อยากได้ใช่ไหมครับ นอกจากนี้เนี่ยพวกเขาก็ยังมีความหวังลึกๆอยู่นะครับว่า ข้อตกลงทางการค้าระหว่างไทยกับสหรัฐอเมริกา อาจจะจบลงด้วยดี ซึ่งอาจจะทำให้มีการลดภาษีลงมาได้ในอนาคต แต่ช้าก่อนนะครับ อย่าเพิ่งดีใจไป การไหลเข้ามาของเงินทุนรอบนี้เนี่ยมันเป็นการลงทุนแบบเลือกสรรแล้วก็มีเงื่อนไขนะครับ ไม่ได้เข้ามาแบบสุ่มสี่สุ่มห้า เงินทุนส่วนใหญ่มันยังอยู่ในระดับที่เรียกว่าปานกลาง แล้วก็กระจุกตัวอยู่แค่ในบางกลุ่มอุตสาหกรรมเท่านั้นเอง เช่นกลุ่มปิโตรเคมี กลุ่มธนาคาร และก็พวกหุ้นที่จ่ายปันผลสูงๆ ไม่ได้เข้ามาแบบเหมาซื้อทุกตัวในตลาดนะครับ และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ การลงทุนครั้งนี้มันขึ้นอยู่กับผลการเจรจาการค้าเป็นอย่างมากเลยครับ ถ้าผลการเจรจามันออกมาไม่สวย ไม่เป็นไปตามที่พวกเขาคาดหวังเอาไว้ เงินที่ไหลเข้ามาเร็วเนี่ยก็พร้อมที่จะไหลออกได้เร็วเหมือนกันนะครับ นี่แหละครับคือดาบสองคมของเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นมา คือในด้านหนึ่งมันก็ดึงดูดเงินลงทุนเข้ามาได้จริง แต่ในอีกด้านหนึ่ง มันก็กำลังคุกคามความสามารถด้านการแข่งขันด้านส่งออกของเราอย่างจังเลย เพราะว่าสินค้าไทยมันจะดูแพงขึ้นในสายตาของคนต่างชาตินั่นเองครับ สรุปสั้นๆ ในส่วนนี้ก็คือ นักลงทุนต่างชาติไม่ได้เข้ามาเพราะว่าเศรษฐกิจเราดีเลิศประเสริฐศรีอะไรหรอกครับ แต่เป็นเพราะว่าเรามีของดีราคาถูก และพวกเขากำลังจับตาดูการเจรจาการค้าที่สำคัญอยู่ นี่แหละครับคือการลงทุนแบบฉลาดของพวกเขา พอเราเห็นแล้วว่ามีเงินทุนไหลเข้ามา มีคนบอกว่าหุ้นไทยกำลังมีสัญญาณดี แล้วคำถามต่อมาที่สำคัญกับพวกเรามากๆเลยก็คือ แล้วเราในฐานะนักลงทุนรายย่อยเล็ก ๆ น้อยๆเนี่ย ควรจะกระโดดเข้าไปร่วมวงกับเขาเลยดีไหม เดี๋ยวเรามาฟังข้อเท็จจริงกันก่อนดีกว่าครับ จะได้ไม่ตัดสินใจพลาด ถ้าดูภาพรวมของตลาดหุ้นไทยตอนนี้นะครับ นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ยังคงมีมุมมองที่ค่อนข้างระมัดระวังนะครับ มีการปรับลดคาดการณ์ GDP แล้วก็เป้าหมายดัชนีตลาดหุ้นหรือ SET Index ตอนสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลงมาด้วยซ้ำไป แล้วก็คาดว่าตลาดหุ้นไทยน่าจะเคลื่อนไหวในลักษณะที่เรียกว่า sideway up ก็คือค่อยๆ ขยับขึ้น แต่ก็อาจจะมีแกว่งตัวขึ้นลงอยู่บ้างนะครับ ไม่ได้พุ่งเป็นจรวดนะครับ แต่สัญญาณบวกที่แท้จริงมันซ่อนอยู่ตรงนี้ครับ นั่นก็คือผลประกอบการของบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหุ้นไทยในไตรมาสที่ หนึ่ง ที่ผ่านมาเนี่ยออกมาแข็งแกร่งเกินคาดเลยครับ แถมการคาดการณ์กำไรต่อหุ้นหรือ อี พี เอส ของทั้งตลาด ก็ยังคาดว่าจะเติบโตได้ถึง สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งถือว่าไม่เลวเลยนะครับ โดยเฉพาะในกลุ่มอุตสาหกรรมอย่างพลังงาน พาณิชย์ โทรคมนาคม เกษตรและอาหาร แล้วก็กลุ่มการเงินเพื่อบริโภคครับ นอกจากนี้ก็ยังมีความหวังเรื่องการลดดอกเบี้ย แล้วก็อาจจะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมจากภาครัฐออกมาช่วยอีกแรงหนึ่งด้วยครับ แต่ในโอกาสมันก็มีความเสี่ยงที่เราต้องจับตาดูให้ดีมากๆเลยนะครับ เรื่องแรกที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ การเมืองในประเทศครับ ความไม่แน่นอนทางการเมืองเป็นปัจจัยใหญ่มากๆ ที่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนเลยครับ เรื่องที่ สอง คือ เศรษฐกิจข้างในบ้านเราเองนี่แหละ ที่ยังดูซบเซาอยู่ ปัญหาหนี้ครัวเรือนที่สูงมากๆทำให้คนไม่กล้าใช้จ่ายเงิน อุปสงค์ในประเทศก็เลยอ่อนแอ แถมเงินเฟ้อก็ยังอยู่ในระดับต่ำอีกด้วยครับ เรื่องที่ สาม คือความเสี่ยงที่เงินทุนจะไหลออกอย่างรวดเร็ว ถ้าการเจรจาการค้าที่ทุกคนรอคอยมันล้มเหลว และสุดท้ายคือปัญหาเชิงโครงสร้างของประเทศเราเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการก้าวเข้าสู่สังคมสูงอายุอย่างรวดเร็ว การขาดแคลนแรงงานที่มีทักษะด้านดิจิทัล และก็ข้อจำกัดด้านงบประมาณของภาครัฐ ในการจะกระตุ้นเศรษฐกิจนั่นเองครับ ดังนั้น หุ้นไทยมีสัญญาณดีจริงครับ แต่เป็นสัญญาณที่มันเฉพาะเจาะจง แล้วก็เปราะบางมากๆเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าทุกตัวจะดีไปหมดนะครับ เราต้องเลือกให้เป็น แล้วก็ต้องคอยจับตาดูเรื่องการเมืองในประเทศกับการค้าโลกให้ดีๆ เลยครับ เอาละครับ เดินทางมาถึงบทสรุปที่สำคัญที่สุดแล้วนะครับ ที่จะทำให้คุณรู้สึกฉลาดขึ้น แล้วก็นำไปปรับใช้ได้จริง ๆ ทั้งในชีวิตประจำวัน แล้วก็ในการลงทุนของคุณเลยนะครับ แก่นแท้ของเรื่องราวทั้งหมดที่ผมเล่ามาในวันนี้ สรุปได้สั้น ๆ ดังนี้ครับ หนึ่ง. เงินบาทที่แข็งค่าขึ้นมาเนี่ย มันมาจากราคาทองคำที่พุ่งสูงกับเงินดอลลาร์ที่อ่อนค่าเป็นหลักนะครับ ไม่ได้มาจากเศรษฐกิจบ้านเราดีเลิศอะไรเลยนะครับ สอง ภูมิภาคอาเซียนของเราแค่ชะลอตัวไม่ได้กำลังล่มสลาย แล้วก็กำลังปรับตัวเพื่อสร้างความแข็งแกร่งจากด้านในด้วยครับ สาม นักลงทุนต่างชาติที่เข้ามา เขาเข้ามาแบบเลือกซื้อนะครับ เพราะว่าหุ้นไทยบางตัวมันถูก แล้วก็กำลังรอผลการเจรจาการค้าที่สำคัญอยู่ และ สี่ ตลาดหุ้นไทยมีโอกาสในบางกลุ่มอุตสาหกรรมจริง แต่ก็มีความเสี่ยงเรื่องการเมืองและเศรษฐกิจในประเทศที่เราต้องระวังให้มากๆเลยนะครับ ทีนี้คำแนะนำจากผมก็คือ ข้อแรกเลย อย่าเพิ่งเชื่อแค่พาดหัวข่าวครับ เราต้องหัดเจาะลึกข้อมูล ดูเหตุผลที่แท้จริงที่อยู่เบื้องหลังเสมอ ข้อ สอง ถ้าจะลงทุนต้องลงทุนแบบเลือกสรรนะครับ เน้นหุ้นของบริษัทที่พื้นฐานแข็งแกร่งจริง ๆ มีการจ่ายปันผลที่ดีสม่ำเสมอ หรืออยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมที่ได้ประโยชน์จากสถานการณ์โลกในปัจจุบัน ข้อ สาม ต้องรู้จักกระจายความเสี่ยงนะครับ อย่าเอาเงินทั้งหมดไปใส่ไว้ในที่เดียว ลองพิจารณาลงทุนในต่างประเทศบ้าง เพื่อลดความเสี่ยงจากปัจจัยภายในประเทศของเรา และข้อสุดท้ายที่สำคัญมากก็คือ ต้องติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะข่าวการเมืองและก็ข่าวการค้าระหว่างประเทศนะครับ เพราะเรื่องพวกนี้มันส่งผลโดยตรงกับเงินในกระเป๋าของเราได้เลยนะครับจำให้นะครับว่าโลกของการเงินการลงทุนมันซับซ้อนก็จริง แต่ถ้าเราเข้าใจแก่นแท้ของมัน เราก็จะสามารถตัดสินใจได้อย่างชาญฉลาด แล้วก็ใช้ชีวิตได้อย่างมีปัญญามากขึ้นครับ หวังว่าวันนี้คุณจะได้ประโยชน์แล้วก็รู้สึกฉลาดขึ้นนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ